สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปที่สองของลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนนำกันค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขอให้เดินต่อเด้อค่ะ เมื่อกี้เฮาให้เบิ่งชุดใบเต็มเก่าไปแล้วเนาะค่ะ ลงต่อเลย น้องต้าให้สองกับสี่วันนี้สองหกสองเจ็ดสองเก้า สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสามตัวสามสองสี่นะคะ ของแอดเลขติดบนล่างมือนี้สองสามสี่ของ เอฟ ซี สามสี่หกวิ่งรูดสามกับแปด สามสี่สามหกแปดสี่แปดหกสามตัวหางเดียวก็คือแปดสามเจ็ดเนาะค่ะแปดสามเจ็ดไปดูของเซียนเซียนสารคามงวดที่แล้วเข่าบนล่างค่ะ วางหกกับเจ็ดวันนี้หกศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าสามตัวหกเจ็ดแปดตัดเล่นได้ที่หกแปดเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางก็มีเขามีรุดเนาะค่ะเฮากับเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะก็อยากให้มันเข้าทุกงวดนั่นล่ะเนาะพี่น้องมันบ่เข้าจังหวะนี้มันลงก็คือเฮาก็ยอมรับเนาะค่ะว่ามันลงนะคะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องขาขึ้นและขาลงจะต่างกันมากค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดมีขึ้นมีลงชีวิตคนคือกันนะคะ ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อค่ะพี่น้องสองคลิปจังแล้วลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปดูชุด สูตรปรับจากเด่นตัวเดียวที่หลุดงวดที่แล้ว แอดได้แปดหลุดแปดชนเจ็ดสูตรหลุดหมดเลยนะคะ งวดนี้เพิ่มหนึ่งแปดเก้าเข้าแต่ใส่เครื่องหมายผิด งวดนี้ได้แปดกับเก้าสูตรนี้ค่ะ งวดที่แล้วได้เลขสามหลุดเฮาก็เลยบวกคงที่เข้าไปสามบวกสองได้ห้าติดที่บนผิด ใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่งวดนี้ชนที่เลขเก้าเนาะค่ะ สูตรเด่นตัวเดียวมาปรับสูตรหมดเลยค่ะพี่น้อง สูตรที่สามงวดที่แล้วหลุดปรับคงที่เข้าไปให้เดินเข้าที่เลขเก้านะคะ งวดนี้ปรับแล้วได้หกกับเจ็ดชนที่เลขเจ็ด สามสูตรชนเก้ารองเจ็ดนะคะ ไปดูสูตรที่สี่สูตรเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ ปรับแล้วได้หกกับศูนย์เท่ากับว่าชนหกอยู่สองสูตรนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรเด่นบนล่างนะคะ ชนหกอยู่สองสูตรเนาะค่ะ เบิ่งเด่นให้จบเด้อค่ะพี่น้องนะคะเป็นสูตรปรับมีเขามีรุดเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ เบิ่งเอาไปเป็นแนวทาง ไปดูชุดเด่นล่างสามสูตรนะคะ ชุดเด่นล่างสามสูตร สูตรนี้งวดที่แล้วแอดก็ลง สอง สาม สี่ มาที่เก้า สอง ห้า สอง สองไปบนไปล่างค่ะพี่น้อง งวดนี้ได้หก เจ็ด แปด นะคะบางหันมีหกอยู่สองสูตรเนาะสูตรเด่นบนล่างแต่อันนี้เป็นสูตรล่าง นะคะ ไปดูสูตรล่างสูตรที่สองค่ะพี่น้อง เลขติดล่างเด่นล่างนะคะ งวดที่แล้วชนสองทัดขึ้นไปบ่ชนกอดกันออกทัดขึ้นไปชนหาแต่ก็กอดกันออกทัดขึ้นไปได้หกแปดทัดขึ้นไปได้ศูนย์หนึ่ง วันนี้ หกเจ็ดแปดกับหนึ่งหกจะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหรือสี่หกหกเจ็ดหกแปดหกประมาณนี้บ่ที่ล่างนะคะ ที่นี่ไปเบิ้งชุดล่างสูตรที่สามเนาะค่ะ สูตรที่สาม อ่าเด่นล่างนี่เป็นอันนี้เป็นสูตรเก่า อ่าเดิน งวดแรกรุดไปบนงวดที่สองรุดเกี่ยงไม้ลายแต่แอดเสียดายสูตรแอดก็เลยเอามาลองเมืองมือนี้ว่าเขาจะเดินบ่ถ้าเดินไปต่อถ้าไม่เดินก็วางที่นี่นะคะ อ่าเด่นล่างของเราวันนี้ชนที่เลขหกนะคะ สามสูตรชนกันเม็ดเดียวที่เลขหกชนแล้วรุดก็มีดอกค่ะพี่น้องนะคะแต่อันนี้เราอยากนำเสนอให้พี่น้องเป็นแนวทางเนาะค่ะ ชนงวดที่แล้วหลุดนะคะ อ่าหลุดสะซ้ายเลยค่ะพี่น้องนะคะ สะซ้ายเลยแต่คันถามว่า อ่าชนหกเนาะค่ะชนหก คันสองสูตรนี่เนี่ย ใช่ล่ะไม่บรรทัดแอดก็ได้ สองสูตรนี้นะคะ อ่าชนสองมือนั้นมาสองติดสองลางอยู่ แล้วก็ศูนย์แปด แล้วก็ชนห้าเนาะชนห้า กะมาศูนย์หาอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่ชน กะมาหกแปดแล้วก็ชนหนึ่ง ก็มาที่ศูนย์หนึ่งล่าง งวดนี้ชนหกสิมาบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง มีเขามีหลุดนะคะ มีเขามีหลุดหลายสูตรที่เดินหลายสูตรที่หลุดอ่าสูตรที่หลุดก็คือเอาออกนะคะพี่น้องเฮาจะบ่ไปต่อเพอสูตรเฮามันมีหลายอยู่แล้ว จนวิ่นสูตรพุ่นละเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอาเบิ่งไว้ไปเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดอ่าฝนยังเหมือดไหลเข้ามายังไกลแล้วพี่น้อง ได้เวลาช่วงเล็กน้อยเลิกโรงเรียนนี่จะ ตกทุกมื้อนะคะสามโมงห้านาทีสามโมงสิบนาทีนี่เททุกมื้อนะคะน้องเอา อ่า คันห่มไปนำนี่กั้งบ่ได้มันลมแน่แห้งแน่บ่กล้ากั้งเปียกมากคือเก่าแอดอยู่ห่างจากโรงเรียนบ่พอกิโลนะคะอ่าค่อนข้างที่จะอ่าน้องต้ากับน้องกัปตันเนาะอ่าจังไดล่ะนักเรียนเหลือน้อยลงอยู่ดีมีแห้งปีหน้าก็บ่แน่ใจว่าจะได้ถูกปิดโตลงบ่นักนักเรียนถ้าต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะว่าจะออกป หก ปีนี้ก็สิบกว่านะคะนักเรียนก็จะลอยลงเหลือประมาณสี่สิบหน่อยๆก็บ่มีเด็กน้อยมาเข้าเพิ่มประชากรไทยนี่ลดลงหลายเด้พี่น้องอ่าด้วยหลายๆอย่างหลายๆเหตุผลเนาะลดลงเยอะมากนะคะลดลงเยอะมากต้องมากลับมารณรงค์กันใหม่แล้วนะคะสังเกตได้จากโรงเรียนนำบ้านนอกเฮานี่อ่าโรงเรียนถูกปิดโตลงหลายเนาะค่ะเว้านอกรู้จักหน่อยพี่น้องเอาเวลาพี่น้องอ่าเพราะว่าเด่นเฮาหมดแล้วนะคะหมดแนวลงแล้วนะคะคลิปนี้พี่น้องไปธุระได้เลยนะคะอ่าเด็กน้อยในบ้านนี่หมดแล้วหมดเลยเด้ค่ะพี่น้องบ่มีเด็กน้อยใหม่มาเข้าอนุบาลนี่หยังพอบันไดเด้ค่ะมีก็น้อยๆประปราย สองสามคนมันบ่สามารถจะชดเชยได้เนาะอ่าประชากรไทยลดลงหลายนะคะมันต้องมานั่นกันใหม่อีหลีเด้พี่น้องคันซั้นจะบ่มีอ่านั่นต่อไปเลยเด้ค่ะจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเนาะก็ด้วยเศรษฐกิจด้วยการทำมาหากินยากหลายอย่างประกอบกันเอาหลายก็ลำบากเนาะพี่น้องมันก็มีส่วนมีสาเหตุมีต้นตอเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฮอดเวลาพอดีค่ะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ